สบายดี สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกตืมเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ ก็เกิดเหตุบ่คาดคิดพี่น้องมื้อนี้เนาะ พอดีวาง อ่า มื้อสายเนาะตะกี้นี่ล่ะก็
ประมาณหนึ่งโมง
พอดีพวกเรากำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ดีๆเนาะ อยู่ๆก็มีแผ่นดินไหว ที่แรกก็บ่รู้พี่น้อง แบบบ่าวดำกับสาวนี้ก็บ่รู้ว่ามันแผ่นดินไหวนะ กำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ดีๆก็ อ่ะ คือว่าโยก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 ไปโยกมาแบบเมาหัวหั้นน่ะ แต่ก็ยังบ่ทันบ่ทันแน่ใจว่ามันแผ่นดินไหวก็กินข้าวอยู่หั้นล่ะก็ฟังไปฟังมา อ้าว มันแม่นอิหยังวะ ก็จนผ่านไปบึดหนึ่งก็จัง อ่ะ มั่นใจสังเกตเบิ่งหลายๆอันหลายๆแนวทาง อ่า เครื่องของอิหยังที่ว่าอยู่ห้องเรานี่แล้วก็ถ้วยของกินเราที่ว่ามันมีน้ำอยู่น่ะมันก็โยกอะ อ่ะ เลยมั่นใจว่ามันเป็นแผ่นดินไหวนะ ซึ่งแผ่นดินไหว อ่า เทื่อนี้นะ มันเฉพาะบ่าวดำคือมันค่อนข้างจะต่างจากทุกเทื่อที่บ่าวดำรู้สึก คือมันค่อนข้างจะแรงแล้วก็เวลาโดนโดน คือปกติแผ่นดินไหวอยู่ทาง อ่า บ้านบ่าวดำที่บ่าวดำเคย อ่า เจอเคยสัมผัสมันนี่แบบมันก็ไว ไวอยู่เนาะ แต่ว่าแรงก็คือแรงเป็นบาด มันบ่อันนั้นจั่งซี้นะ อันนี้แบบแรงแล้วก็แบบมัน มัน มัน มันจักสิว่าแนวใดแบบมัน มัน มัน มันเรื่อยๆหั้นน่ะ แบบแรงแบบต่อเนื่องกันไปแล้วก็โดนเติบเนาะ อ่า ก่อนมันสิหยุดก่อนมันสิเซานี่น่าสิพู้นล่ะ สองนาทีหรืออาจสิเกือบๆสองนาทีพู้นล่ะจากที่อันนั้นน่ะ เช้านี้ก็จนวินวินหัว จนเมาหัวนั่งกินข้าวกันอยู่น่ะสองคนก็บ่ช่างสิเฮ็ดแนวใดก็พากันจับมือกันแล้วก็นั่งอยู่หั้นล่ะเนาะ ก็สิออกจากอันนี้ก็คิดบ่ทัน ตกสะเง้อเนาะ ก็เลยเออพากันนั่งอยู่นี่ล่ะว่า อ่า หอที่พวกเราอยู่นี่มันก็บ่ได้สูงบ่ได้แม่นหยังนะ ก็คิดบ่ออกเดะคิดบ่ทันเดะก็เลยพากันนั่งอยู่นี่เนาะ แล้วก็พอดีเลื่อนไปในเฟซในแม่นหยังซี้ก็ อู้ เห็น อันตรายขนาดเนาะพี่น้องเนาะ แบบตะกี้นี่บ่าวดำเห็นคลิปแผ่นดินไหวนะ ตึกถล่ม โอ้โธ่ อืมเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งนะพี่น้องนะ ซอกเบิ่งอันโตที่มันเห็นชัดๆก่อนเนาะ นี่ อันนี้บ่รู้ว่าอยู่ไสคือกันพี่น้องเนาะ น้ำทะเลแบบป๊อดโธ่ มันแม่นน้ำทะเลหรือสระน้ำบ่รู้คือกันล่ะแบบกระเพื่อบกระเพื่อบ โอ้อยู่ดาดฟ้าโอ้โธ่ สถานการณ์ชั้นดาดฟ้าคอนโดว่าซั่นป๊าดโธ่ ตาย้านขนาดเนาะแบบพวกเราก็บ่เคยเจอบ่เคยพ้อแนวนี้จักเทื่อหั้นน่ะ บ่แน่ใจว่าเป็นนำมันแรงแล้วมันจึงดนบ่หรือว่ามันมันตั้งดนจั่งซี้บ่หั้นน่ะ มีคลิปโตหนึ่งที่บ่าวดำเห็นหว่างกี้นี่จักไปไสละบ่าวดำก็บ่ได้เซฟไว้เนาะ เห็นอันตึกถล่มนะพี่น้อง เดี๋ยวลองค้นหาเบิ่งพี่น้องเอ้ย ค้นหาแนวใดล่ะบัดเนี่ย
เนี่ยข้างน้องมีนะ เอา เจ็ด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 
พอดีของสาวนีมีพี่น้อง นี่ ป๊าดโธ่ อ๋อโธ่ นี่ ลงอันนั้นเลยนะ หมดเลย จากตึกใหญ่ๆสูงๆ หายวับไปกับตาแผ่นดินไหวอู้โธ่ หนักหน่วงขนาดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้ก็อีกอันหนึ่ง นี่ ก็น้ำกระเพื่อมออก หนักหน่วงอีหลีเนาะทุกคนเนาะ นี่ อีกมุมหนึ่ง ป๊าดโธ่ ป๊าดโธ่ ควันกุ๊บเลยพี่น้องเอ้ย หนักหน่วงขนาดเนาะ โอ้โธ่ ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่บ่คาดคิดเนาะที่ว่าเกิดขึ้นในมื้อนี้หว่างประมาณหนึ่งโมง สิบสองโมงหนึ่งโมงนี่แหละ เนาะก็ มีทั้งตึกถล่มมีทั้ง อะไรทำไมหลายๆอันหลายๆแนวเนาะก็ถือว่าเสียหายหนัก เสียหายหนักเลยแหละเนาะบ่าวดำก็โอ้โธ่ตกใจหมดนะ จน ใจสั่นยึกๆๆๆนะตอนที่มันไหวนะเนาะก็ บรรดาให้พี่น้องเนาะอยู่ทาง เหนือทางกลางทางใต้อยู่ทางใดก็ดีเนาะก็สามารถคอมเมนต์บอกเล่ากันได้เนาะว่าอยู่ทางพุ่นเป็นแนวใดอยู่ทางพี่เป็นจั่งใดเนาะได้รับผลกระทบแนวใดแด่แล้วก็ขอให้หมดทุกผู้ทุกคนเนาะอ่า ขอให้ทุกคนปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะจากเหตุการณ์ครั้งนี้เนาะก็สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้เนาะบ่มีอิหยังหลายพอดีก็เนาะเกิดเหตุการณ์จั่งซี้ขึ้นก็บ่าวดำก็กับสาวนี้ก็ตกใจแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะตกใจคือกันเนาะก็เสียหายหลายพอสมควรเนาะสำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้เท่าที่เห็นจากในเฟซในข่าวในอิหยังหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ อี พี นี้ก็ละเนาะขอให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนปลอดภัยจากเหตุการณ์ครั้งนี้สำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปแล้วไว้พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสบายดี